สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้มีมวยให้ชมกันนะครับรายการศึกมวยมันสนั่นเมือง ก็มีทัศนะมวยรักมวยชอบมาฝากเหมือนเดิมนะครับอ่ะก่อนอื่นครับฝากถึงแฟนมวยทุกท่านนะครับ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มลับทีเด็ดมวยนะครับ ก็มีมวยทุกวันทุกคู่ มีมวย ภาคหูให้ฟังด้วยนะครับ ฟัง ฟรีทุกศึกทุกเวทีนะครับ สนใจก็แอดไลน์ตรงหน้าโปรไฟล์แล้วก็คลิกตรงลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองฝากไว้สองคู่แล้วกันนะครับ ก็เปิดหัวคู่แรกตำนานอีสานออุดอุดร เจอกับวันเฮง ห่วงซื่อกุ๊บมวยเด็กหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ แต่ว่าเป็นประเภท ยอดไอแอดทั้งคู่นะครับตำนานอีสานนี่รูปร่างสูงยาวในเหนียวหนึบเลยตัวนี้แทงแหลมแทงเจ็บแทงลึกปอดใหญ่ปลายแรงนะครับซ้อมอยู่ที่เพชรสี่หมื่นนะครับสีเสื้อพี่อุ๊ดอุดรแข็งโป๊ก ส่วนวันเฮงตัวนี้ก็เก่งนะประเภทฝีมือครบเครื่องจังหวะดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ จังหวะสองจังหวะสามก็ถือว่าดูดีมีอนาคต แต่ว่าผมดูวงในเนี่ยมันจะมันจะเป็นรองเจ้าตำนานอีสานอ่ะเบียดปลายดูเบียดปลายไปแล้วเสร็จตำนานอีสานนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ไปที่คู่ของ คู่เอกแล้วกันนะฮะดอกไม้ไฟ บอลุ่งโลดครับดอกไม้ไฟสันติอุบลเจอกับน้ำพุดาบเลศปสหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับก็เป็นมวยรุ่นเล็กแต่ว่าเก่ากึกทั้งคู่เลยนะครับ ดอกไม้ไฟเนี่ยเตะหนักต่อยแรงนะครับมีลูกหนักเป็นอาวุธเด็ดนะครับในขณะที่น้ำพุเนี่ยครบเครื่องมีนอกมีในหลักเหลี่ยมดี แล้วก็เก๋ากระดูกดีนะครับยกเก่งคือยกสี่ดูว่าเขารู้จังหวะเร่งรู้จังหวะฉายนะพวกเนี้ยจริงๆก็คู่ขี้แหละเหมือนเคยต่อยกันมานะครับแต่ว่า ผมดูว่าน้ำพุเนี่ยมันจะ เรียกว่ามีวินาทีทองที่ดีกว่า ฉายเป็นชุด เข้าตากรรมการมากกว่าฉะนั้นออกไปที่น้ำพุดาบเลศปสหรือว่าน้ำพุไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับอ่ะสองคู่ฝากไว้ตามตามนี้นะครับตำนานอีสานแล้วก็น้ำพุนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนมวยทุกท่านนะครับก็ฝากติดตามช่องทางของพวกเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดชมคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เรียกว่ามีอีกหลายคอนเทนต์ให้ได้ติดตามเลยนะครับ